ทุกคำพูดที่เราพูดในแต่ละวัน ล้วนแล้วแต่สร้างสนามพลังบางอย่างที่ศักดิ์สิทธิ์ เราจึงจำเป็นที่จะต้องเลือกคำพูดที่กลั่นกรองมาจากความคิดที่ดีที่สุด นับจากนี้ไป ฉันขอตั้งจิต ดึงแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตของตัวเอง สิ่งดีเข้ามา ข่าวดีเข้ามา เรื่องดีเข้ามา สิ่งดีเข้ามา ข่าวดีเข้ามา เรื่องดีเข้ามา สิ่งดีเข้ามา ข่าวดีเข้ามา เรื่องดีเข้ามา นับจากนี้ไป ฉันขอเลือกที่จะพูดแต่สิ่งที่ดีที่สุด ทุกคำพูดของฉัน เป็นคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์ สิ่งใดก็ตามที่ฉันพูด สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริงเสมอ ฉันจึงเลือกพูด แต่สิ่งที่ดีที่สุด ฉันจึงเลือกฟัง แต่สิ่งที่ดีที่สุด ฉันจึงเลือกเชื่อ แต่สิ่งที่ดีที่สุด นับจากนี้ไป ฉันจะพูด แต่สิ่งที่เป็นสิริมงคลเท่านั้น ทุกคำพูดของฉัน จะมีแต่คำที่เป็นสิริมงคล เพราะคำพูดของฉัน ศักดิ์สิทธิ์ ความคิดของฉัน เกิดขึ้นจริงเสมอ ฉันขอโฟกัสชีวิตแห่งความโชคดี ฉันจะพูดแต่ในข้อความที่ฉันอยากเนรมิตให้เกิดขึ้นจริง นับจากนี้ไป ฉันจะเลือกชีวิตที่ดีที่สุดในแบบที่ฉันต้องการ ฉันจะอยู่ในโลกแห่งความสมหวัง ฉันจะสร้างชีวิตใหม่ด้วยตัวของฉันเอง ทุกคำพูดที่เราพูดในแต่ละวัน ล้วนแล้วแต่สร้างสนามพลังบางอย่างที่ศักดิ์สิทธิ์ เราจึงจำเป็นที่จะต้องเลือกคำพูดที่กลั่นกรองมาจากความคิดที่ดีที่สุด นับจากนี้ไป ฉันขอตั้งจิต ดึงแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตของตัวเอง สิ่งดีเข้ามา ข่าวดีเข้ามา เรื่องดีเข้ามา สิ่งดีเข้ามา ข่าวดีเข้ามา เรื่องดีเข้ามา สิ่งดีเข้ามา ข่าวดีเข้ามา เรื่องดีเข้ามา นับจากนี้ไป ฉันขอเลือกที่จะพูดแต่สิ่งที่ดีที่สุด ทุกคำพูดของฉันเป็นคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์ สิ่งใดก็ตามที่ฉันพูด สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริงเสมอ ฉันจึงเลือกพูดแต่สิ่งที่ดีที่สุด ฉันจึงเลือกฟังแต่สิ่งที่ดีที่สุด ฉันจึงเลือกเชื่อแต่สิ่งที่ดีที่สุด นับจากนี้ไป ฉันจะพูดแต่สิ่งที่เป็นสิริมงคลเท่านั้น ทุกคำพูดของฉันจะมีแต่คำที่เป็นสิริมงคล เพราะคำพูดของฉันศักดิ์สิทธิ์ ความคิดของฉันเกิดขึ้นจริงเสมอ ฉันขอโฟกัสชีวิตแห่งความโชคดี ฉันจะพูดแต่ในข้อความที่ฉันอยากเนรมิตให้เกิดขึ้นจริง นับจากนี้ไป ฉันจะเลือกชีวิตที่ดีที่สุดในแบบที่ฉันต้องการ ฉันจะอยู่ในโลกแห่งความสมหวัง ฉันจะสร้างชีวิตใหม่ด้วยตัวของฉันเอง ทุกคำพูดที่เราพูดในแต่ละวัน ล้วนแล้วแต่สร้างสนามพลังบางอย่างที่ศักดิ์สิทธิ์ เราจึงจำเป็นที่จะต้องเลือกคำพูดที่กลั่นกรองมาจากความคิดที่ดีที่สุด นับจากนี้ไป ฉันขอตั้งจิต ดึงแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตของตัวเอง สิ่งดีเข้ามา ข่าวดีเข้ามา เรื่องดีเข้ามา สิ่งดีเข้ามา ข่าวดีเข้ามา เรื่องดีเข้ามา สิ่งดีเข้ามา ข่าวดีเข้ามา เรื่องดีเข้ามา นับจากนี้ไป ฉันขอเลือกที่จะพูดแต่สิ่งที่ดีที่สุด ทุกคำพูดของฉันเป็นคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์ สิ่งใดก็ตามที่ฉันพูด สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริงเสมอ ฉันจึงเลือกพูดแต่สิ่งที่ดีที่สุด ฉันจึงเลือกฟังแต่สิ่งที่ดีที่สุด ฉันจึงเลือกเชื่อแต่สิ่งที่ดีที่สุด นับจากนี้ไป ฉันจะพูดแต่สิ่งที่เป็นสิริมงคลเท่านั้น ทุกคำพูดของฉันจะมีแต่คำที่เป็นสิริมงคล เพราะคำพูดของฉันศักดิ์สิทธิ์ ความคิดของฉันเกิดขึ้นจริงเสมอ ฉันขอโฟกัสชีวิตแห่งความโชคดี ฉันจะพูดแต่ในข้อความที่ฉันอยากเนรมิตให้เกิดขึ้นจริง นับจากนี้ไป ฉันจะเลือกชีวิตที่ดีที่สุดในแบบที่ฉันต้องการ ฉันจะอยู่ในโลกแห่งความสมหวัง ฉันจะสร้างชีวิตใหม่ด้วยตัวของฉันเอง ทุกคำพูดที่เราพูดในแต่ละวัน ล้วนแล้วแต่สร้างสนามพลังบางอย่างที่ศักดิ์สิทธิ์ เราจึงจำเป็นที่จะต้องเลือกคำพูดที่กลั่นกรองมาจากความคิดที่ดีที่สุด นับจากนี้ไป ฉันขอตั้งจิต ดึงแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตของตัวเอง สิ่งดีเข้ามา ข่าวดีเข้ามา เรื่องดีเข้ามา สิ่งดีเข้ามา ข่าวดีเข้ามา เรื่องดีเข้ามา สิ่งดีเข้ามา ข่าวดีเข้ามา เรื่องดีเข้ามา นับจากนี้ไป ฉันขอเลือกที่จะพูดแต่สิ่งที่ดีที่สุด ทุกคำพูดของฉัน เป็นคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์ สิ่งใดก็ตามที่ฉันพูด สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริงเสมอ ฉันจึงเลือกพูดแต่สิ่งที่ดีที่สุด ฉันจึงเลือกฟัง แต่สิ่งที่ดีที่สุด ฉันจึงเลือกเชื่อ แต่สิ่งที่ดีที่สุด นับจากนี้ไป ฉันจะพูดแต่สิ่งที่เป็นสิริมงคลเท่านั้น ทุกคำพูดของฉันจะมีแต่คำที่เป็นสิริมงคล เพราะคำพูดของฉันศักดิ์สิทธิ์ ความคิดของฉันเกิดขึ้นจริงเสมอ ฉันขอโฟกัสชีวิตแห่งความโชคดี ฉันจะพูดแต่ในข้อความที่ฉันอยากเนรมิตให้เกิดขึ้นจริง นับจากนี้ไป ฉันจะเลือกชีวิตที่ดีที่สุดในแบบที่ฉันต้องการ ฉันจะอยู่ในโลกแห่งความสมหวัง ฉันจะสร้างชีวิตใหม่ด้วยตัวของฉันเอง ทุกคำพูดที่เราพูดในแต่ละวัน ล้วนแล้วแต่สร้างสนามพลังบางอย่างที่ศักดิ์สิทธิ์ เราจึงจำเป็นที่จะต้องเลือกคำพูดที่กลั่นกรองมาจากความคิดที่ดีที่สุด นับจากนี้ไป ฉันขอตั้งจิต ดึงแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตของตัวเอง สิ่งดีเข้ามา ข่าวดีเข้ามา เรื่องดีเข้ามา สิ่งดีเข้ามา ข่าวดีเข้ามา เรื่องดีเข้ามา สิ่งดีเข้ามา ข่าวดีเข้ามา เรื่องดีเข้ามา นับจากนี้ไป ฉันขอเลือกที่จะพูดแต่สิ่งที่ดีที่สุด ทุกคำพูดของฉันเป็นคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์ สิ่งใดก็ตามที่ฉันพูด สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริงเสมอ ฉันจึงเลือกพูดแต่สิ่งที่ดีที่สุด ฉันจึงเลือกฟังแต่สิ่งที่ดีที่สุด ฉันจึงเลือกเชื่อแต่สิ่งที่ดีที่สุด นับจากนี้ไป ฉันจะพูดแต่สิ่งที่เป็นสิริมงคลเท่านั้น ทุกคำพูดของฉันจะมีแต่คำที่เป็นสิริมงคล